ถ้าดวงเรากำลังจะเริ่มดีนะฮะเราควรเสริมหรือเพิ่มหรือทำอะไรในช่วงนั้นเป็นพิเศษนะครับเพื่อให้ดวงมันดีจริงๆหรือไปสู่เป้าหมายนะครับได้อย่างสวยงามนะฮะถึงเส้นชัยนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับดาวพฤหัสย้ายบางคนมีสัญญาณเริ่มดีแล้วนะฮะเขาเริ่มดีคงไม่ใช่โอ้โหเห็นอะไรทันตานะครับแต่ว่าเรื่องหนักๆเริ่มคลายเรื่องร้ายๆเอออยู่ๆก็หายไปหรือแม้แต่เออยังมีข่าวอะไรดีๆแทรกๆเสริมๆเข้ามาบ้างเรียกว่าอาการของคนดวงเริ่มดีนะฮะทีนี้ครับก็ต้องดูว่ามันมีบางข้อนะครับที่สำคัญนะฮะลองนำไปใช้ดูครับเผื่อว่าเออช่วงไหนที่ดวงเรากำลังจะดีสังเกตไหมครับเวลาที่ดวงกำลังดีเนี่ยมันมักมีกรรมมาตัดทอนมันมักจะมีอะไรมามาตัดชับนะฮะกำลังจะดีๆอยู่อ้าวอยู่ๆก็มีเหตุเพศภัยอยู่ๆก็มีเหตุให้ทุกอย่างมันเสียหายเมื่อก็มีดวงแบบนี้ด้วยนะฮะดังนั้นครับเราทำอะไรในช่วงที่ดวงกำลังเริ่มดีเพื่อให้ก้าวข้ามไอ้สิ่งที่จะมาตัดรอนตัดทอนไม่ให้มันมาประสบนะครับคือไม่ให้มาเบรกดวงเรานะครับโอเคนะฮะมาเรื่องแรกครับเรียกว่าสำคัญนะฮะเรียกว่าข้อแรกเลยนะเลี่ยงการทำบาปนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาเรียกขัดบุญขัดลาภไปครับ สมมุติว่าเออเราเริ่มมีสัญญาณดีๆแล้ว ในชีวิตเรานะครับแล้วอยู่ๆมีคนมาชวนนะฮะทำอะไรแบบไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรนะครับ เรียกว่าง่ายๆเลยนะ เลี่ยงเรียกว่าศีลห้านะง่ายๆนะฮะบางคนเอ๊ะมีข้ออะไรบ้างนะฮะ สมมุติว่าต้องมีการแบบฆ่าสัตว์ต่างๆช่วงนั้นกูเลี่ยงนะเออบางคนสมัยก่อนก็ กำลังดูดีนะฮะมีคนชวนตกปลาอ่าก็ตกปลาหรือว่ายิงนกตกปลานะครับมันเป็นปกติของชีวิตแต่ถ้าช่วงเริ่มดีเนี่ยเลี่ยงครับเลี่ยงการสร้างกรรมเพิ่มเพราะอะไรบอกแล้วมันขัดลาภนะ บุญมันเหมือนกับน้ำใสๆนะฮะบุญเหมือนกับเชื้อเพลิงดีๆที่มันกำลังจะฉุดเราหรือว่าจุดระเบิดให้จรวดเราขึ้นนะฮะหรือว่าให้ยานเราขึ้นไปสู่ที่สูงขึ้นนะครับ แต่ว่าไอ้กรรมทั้งหลายแหล่เนี่ยมันเหมือนตัวฉุดตัวรั้งนะฮะไปสร้างกรรมไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะครับมันจะรั้งเรานะฮะมันจะดึงเรานะฮะมันจะทำให้ น้ำมันหรือเชื้อเพลิงเราปนเปื้อนนะครับมันก็ไปไม่ได้ไกลกันเองนะฮะเนี่ยครับมองง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าช่วงที่ดวงเรากำลังเริ่มดีเนี่ย ใครมาชวนหรือทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับ หรือจะต้องผิดศีลผิดอะไรก็ตามนะฮะเลี่ยงเลยนะเฮ้ยเราจะได้เป็น ออกเทนน้ำมันที่มันใสจริงๆแล้วมันแบบบริสุทธิ์จริงๆครับมันก็จะพุ่งไปทะยานไปไกลนะครับนี่คือเรื่องสำคัญนะฮะคือเลี่ยงการทำบาปนะครับโอเคนะเราเห็นภาพนะฮะพอเห็นภาพเนาะว่าเออเรากำลังดีๆ มีคนชวนไปทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรเนี่ย มันเป็นการ เรียกว่าตัดดวงตัดกรรมหรือว่าตัดเรื่องของบุญเราด้วยนะครับโอเคนะฮะเรื่องที่สองครับ รีบเร่งเลยฮะ อยากทำอะไรรีบเร่งนะฮะ สมมติว่าเออดวงกำลังดีๆนะครับ แล้วเรามีไอเดีย กำลังคิดกำลังทำอะไรพิเศษพิเศษเพื่อสร้างรายได้ส่วนตัวเพื่อสร้างงานสร้างผลงานหรือเราง่ายๆเวลาเราทำอะไรก็ตามเนี่ยเราก็มีเป้าหมายของชีวิตใช่ไหมครับ ทำงานก็มีเป้าหมายของชีวิตทำธุรกิจทำการค้าหรือก็ตามนะฮะ คุณเร่งทำเลยนะครับ ดวงกำลังดีเนี่ย มันเหมือนกับ ทางมันเริ่มปูหรือเหมือนกับโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันเหมือนกับทางจากขรุขระนะเริ่มมีการเท ลาดปูนหรือว่าเทพื้นคอนกรีตให้มันวิ่งได้ไวขึ้นนะครับฉะนั้น เร่งเลยสมมติว่าคุณ ดวงกำลังดีๆเออเริ่มมีสัญญาณดีๆแล้วนะครับ เราดูเลยนะฮะช่วงนี้เราขยันเลย งานเราสร้างผลงานซะ โปรเจกต์ต่างๆหรือว่าความรับผิดชอบเรานะครับช่วงนั้นเร่งเลยนะฮะ มันจะจบสวยมันจะ เรียกว่าผลงานไปที่น่าพอใจผู้ใหญ่ชื่นชมคนเมตตาหรือถ้าขายขายหรือขายดีนะครับช่วงนั้นคุณเปิดตลาดคุณจัดโปรโมชั่นเลย นะฮะดวงมันเริ่มดีแปลว่าสัญญาณดีเงินทองคนลูกค้ามันจะเข้ามาเยอะกว่าปกติถูกไหมครับ เราก็น้ำขึ้นให้รีบตักไงฮะ เออดวงมันเริ่มดีต้องรีบขยัน รีบเร่งทำเลยในสิ่งที่เราอยากทำนะครับ เรียกว่าคว้าโอกาสไว้น้ำขึ้นให้รีบตักมันก็อันนี้ชัดเจนนะครับพอเห็นภาพนะฮะต่อมาที่สามครับรู้ว่าทำกุศลให้หลากหลายก็คือทำกุศลทำบุญต่อเนื่องนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ มันเรื่องของบุญกรรมถ้าใครมีความเชื่อถือนะครับในเรื่องแบบนี้นะฮะ ช่วงไหนดวงดีก็เราก็เหมือนกับเออกำลังกินบุญเก่าเห็นไหมประโยคนี้ฮะช่วงไหนที่ดวงกำลังแย่ๆนะฮะโอ้กรรมตามทันนะนะเห็นไหมแปลว่าอะไรแปลว่าช่วงดวงดีเนี่ย บุญกำลังเสริมเติมเข้ามานะฮะคุณต้องเติมต่อไปไงครับมันต้องโอ้โหกำลังดวงดีเราก็สปีดเลยนะครับ แต่ว่าเขาว่าบุญคือบุญหลากหลายนะครับ คือสมมุติว่าเรา ปกติทำอย่างเดียวเออลองดูซิทำอะไรได้มากกว่าอย่างหนึ่งบ้างนะครับปกติสบายตอนเช้าเออแต่ดวงดีเรื่อยๆอ่าแปลว่า อะไรที่มีบุญเข้ามานะครับคุณอาจจะขวนขวายทำเองนะครับโอเคแต่อาจทำสังฆทานนะครับช่วยเหลือคนช่วยเหลือสัตว์ช่วยเหลือเด็กช่วยเหลือคนพิการหรือทำอะไรกับบุปการีครับคือทำอะไรที่มันเป็นพื้นฐานของเรานะฮะถ้าเรามีกำลังตามไหนก็ทำตามนั้นเพราะว่าบางคน ไม่ได้มีปัจจัยนะครับในการทำบุญนี่บุญไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะครับการทำบุญเป็นอะไรได้หลากหลายอย่างครับทำให้คุณพ่อคุณแม่มีความสุขหรือว่ากำลังคิดทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่ๆเราก็ตัดสินใจนะครับไม่ทำดีกว่านี่ก็เรียกว่าเป็นกับชำระจิตชำระ กุศลให้ร่างกายมันมีความบริสุทธิ์อะไรก็ตามนะครับคือมนต์บุญมีหลายอย่างคุณลองไป search ดูในบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับจะบอกได้ว่าเออมีบุญอื่นๆที่ไม่ต้องใช้ตังค์ก็มีเยอะนะยุคปัจจุบันนี้คน จะมองว่าต้องใช้ตังค์อย่างในการทำบุญนะฮะจริงๆมีต้องเก้าอย่างนะฮะ อย่างหนึ่งคือทานนะฮะแต่อีกเก้าอย่างนะครับ ที่ บางทีมันไม่ต้องใช้เงินหมุนเวียนนะครับโอเคนะเผื่อถ้าเราจะได้ทราบแล้วก็ทำให้หลากหลายนะครับผมพูดเสมอเลยครับเวลาทำบุญเหมือนกับเราทานวิตามินนะฮะ วิตามิน A B C D E คือมันมีคุณสมบัติทำให้ร่างกายแตกต่างนะครับโอเควิตามิน A สายตานะครับ B เหน็บชาอันนี้แบบเบสิกนะฮะเออเนี่ยคือถ้าบุญอย่างเดียวเหมือนกับโอ้โห กินแต่วิตามิน A อย่างเดียวนะฮะตาดีเลยนะฮะแต่เหน็บชาก็มากระดูกก็ก๊อบแก๊บนะฮะเออแปลว่าถ้าทำบุญหลากหลายทำบุญกับคนทำบุญกับเด็กทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับศาสนาทำบุญกับบุพการีไหมนี่คือหลากหลายนะฮะแล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับนี่ฮะเป็นการที่จะเร่งให้บุญมัน เร็วขึ้นนะครับและให้มันได้ชัวร์ๆมากขึ้นนะครับนี่โอเคนะนี่คือจุดเด่นลองลองไปสังเกตดูนะครับโอเคครับแล้วก็ อันนี้ต้องบอกว่าบางทีนะฮะ พยายามนะครับข้อที่สี่นะฮะพยายามอยู่ใกล้คนที่มีพลังงานบวกนะครับเรานึกออกไหมฮะว่าเวลาที่ เราอยู่กับคนที่มีพลังงานลบนะครับจริงๆนะเราก็ไม่ได้แบบโทษเลยเขานะฮะเพียงแต่ว่าเออถ้าช่วงเรากำลังแย่ๆเนี่ย คุณเคยคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วทำให้ยิ่งจิตตกไหม เนี่ยฮะพยายามเลี่ยงๆเขาหน่อยแต่อันนี้คือคุยกับคนที่มีพลังงานบวกคุณจะคุยด้วยหรือคุณจะฟังใครก็ตามที่เวลาเออฟังแล้วเรามีความฮึกเหิมเรามีความสุขเรามีความอิ่มเอิบเรามีความสบายใจนะครับคืออยู่ใกล้ กับคนที่มีพลังงานบวกนะครับมันจะคิดบวกมันจะมี เรียกว่าความสุขนะฮะมันจะเติมพลังบุญนะครับมันจะเติมสิ่งดีๆเข้ามานะฮะมันเหมือนกับ โซนแห่งความสุขนะครับอะไรที่มันเกี่ยวข้องความสุขบ้างนะฮะความสำเร็จคนพลังงานบวกคือหลายๆอย่างเนี่ยเขาอยู่โซนเดียวกันนะฮะถ้าพลังงานลบก็ หรือมีเรื่องแย่ๆนะครับมันก็อยู่โซนเดียวกันนะฮะฉะนั้นเราก็พยายามอยู่โซนพลังงานบวกนะครับ อยู่ใกล้คนที่คุยแล้วสบายใจ อยู่ใกล้คนที่เหมือนกับคุยแล้วเรามีภูมิจิตภูมิธรรมนะครับมีปัญญามีความสุขนะครับทางกายใจเพิ่มมากขึ้นนะฮะนี่ครับเป็นการที่เราจะได้เหมือนมีเกราะป้องกันนะฮะไม่ให้สิ่งที่ไม่ดีนะฮะหรือว่าไม่ให้สิ่งที่มันทำให้จิตตกนะฮะเข้ามาใกล้เรานะครับนี่ฮะเวลาช่วงดวงดีๆเนี่ย ควรจะเร่งหรือคุยหรือพยายามอยู่ ทำอะไรที่มันมีความสุขนะครับโอเคนะ แล้วไม่คดโกงใครนะโอเคครับแล้วก็ ประการต่อมาครับเรียกว่าพยายามข้อห้านะฮะเลี่ยงสถานที่อโคจรนะครับเลี่ยงไงนะครับ เพราะอะไรไหมฮะมันเหมือนกับเวลาที่เรา เคยได้ยินไหมเวลาคนกำลังจะบวชนะครับ เขาเลี่ยงไปไหน เลี่ยงไปเที่ยวกลางคืนนะฮะจริงๆสถานที่กลางคืนมันก็มีสิ่งที่ดีแล้วก็มีสิ่งที่เรียกว่าไม่โอเคนะฮะผสมคลุกเคล้ากันไปนะฮะแต่เขาให้เลี่ยงดีกว่าเพราะว่าบางทีมันเหมือนกับว่าคนกำลังบวชนะอย่างที่บอกนะฮะทั้งก็จะเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรหรืออะไรก็ตามครับจะตามมาเบียดเบียน ไม่ให้เรามีความสุขไม่ให้เราไปสู่นะครับ ทางศาสนานะฮะหรือว่าไม่ให้เรามีภูมิจิตภูมิธรรมที่สูงขึ้นนะครับเขาก็จะหาวิธีฉุดเรา คนดวงกำลังดีเหมือนกันนะครับ ออร่ามันเปล่งแสงออกมา พลังงานบวกมันมาสิ่งดีๆกำลังรออยู่ความสำเร็จกำลังรออยู่นะฮะ ฉะนั้นพอเราไปสถานที่อโคจรต่างๆนะครับสถานที่ล่อแหลมสถานที่ที่ไม่โอเคนะฮะเพื่อนๆก็น่าจะนึกภาพบอกว่ามีอะไรบ้างนะครับในความรู้สึกของเรานะฮะหรือในประสบการณ์ของเราสถานที่อโคจรมีอะไรบ้างเรื่องเรียงนะครับเพราะบางทีไปจับพลัดจับผลูไปเจอคนที่ไม่โอเค เดี๋ยวเขาจะมา ทำให้ ดวงเราตกได้นะครับทำให้กรรมมาตัดรอนทำให้สิ่งที่ไม่ดีมันเกิดขึ้นนะฮะโอเคนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลือกด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับ ถ้ามีใครมาขอความช่วยเหลือ และเราดูว่าเราพอช่วยเหลือได้ จงช่วยเขานะฮะ จงช่วยเขา หรือง่ายๆคือถ้ามีคนมาบอกบุญนะครับ ในรูปแบบใดก็ตามนะฮะบางทีเราสบายใจที่ทำนะฮะ แล้วก็ไม่รู้จริงไม่จริงอะไรก็ตามนะครับแต่ว่าเออถ้าช่วงที่กำลังเป็นรอยต่อของดวงดีนะฮะ มันจะมีเหมือนกับบางอย่างมาทดสอบ ภูมิจิตภูมิธรรมหรือว่าความเมตตาของเรานะครับ มันเหมือนการเติมบุญนะฮะ นี่ครับทำได้หรือช่วยบางอย่างได้ก็ช่วยนะฮะแต่เป็นสิ่งที่เราพอจะช่วยได้นะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นเรื่องที่เราลำบากใจทำแล้วเราเดือดร้อนแน่อันนี้ก็ไม่เอานะครับ คุณพยายามช่วงดังกล่าวนะครับอย่างที่บอกว่าขวนขวายทำบุญด้วยและถ้ามีบุญกุศลอะไรครับในช่วงนั้น เข้ามาให้เราได้คิดได้ทำได้แก้หรือว่าให้ช่วยนะครับ เราพอทำได้ทำนะครับมันจะเสริมดวงเรา มันเหมือนกับมีคนมาทดสอบว่าคุณดีจริงหรือเปล่ากับการที่คุณกำลังจะดวงดี เลยเอากุศลผลบุญแบบนี้ลองมาให้เราทดสอบดิโอเคเราทำนะฮะโอเคนะครับช่วงดังกล่าวเนี่ยง่ายๆคือช่วงไหนที่ มีกุศลผลบุญหรือว่ามี ใครก็ตามที่นำบุญมาฝากหรือมาบอกเราบ่อยๆนะฮะ ช่วงนั้นมันมีเกณฑ์เหมือนกันนะว่าสัญญาณดวงกำลังดีๆมันเริ่มมานะฮะโอเคนะครับประมาณนี้ครับทั้งหกข้อนะฮะลองไปพิจารณาดูนะครับแต่ละข้อใช้เกิดประโยชน์ครับถ้าใครที่มีสัญญาณดวงแล้วเริ่มดีนิดๆหน่อยๆละทำเลยนะครับหรือบางคนมันยังไม่มีสัญญาณนะครับ ทำเลยก็ได้นะฮะเพราะอะไรเพราะว่าบางทีมันกำลังจะมีสักสัปดาห์หน้าหรือก็ตามนะฮะเราก็ได้เร่งให้สิ่งดีๆมันมาไวๆนะฮะโอเคนะครับประมาณหกข้อนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ